ท่านทราบหรือไม่ เลเซอร์ช่วยรักษาผมร่วงได้เช่นกัน อย.รับรองผล เราทราบอยู่แล้วนะครับว่าปัญหาผมร่วงเป็นปัญหาที่พบได้บ่อย โดยเฉพาะผู้ชายเราพบว่าหนึ่งในสิบของผู้ชายมักจะมีปัญหาผมร่วงเมื่อมีอายุเยอะขึ้น การรักษาผมร่วงแบ่งได้เป็นสองประเภทใหญ่ๆดังนี้นะครับ หนึ่ง การรักษาด้วยการผ่าตัด เช่น การผ่าตัดย้ายรากผมหรือ hair transplantation สอง การรักษาโดยไม่ผ่าตัด ซึ่งมีได้หลากหลายวิธี เช่น การรับประทานยารักษาผมร่วง การใช้แชมพูหรือโลชั่นรักษาผมร่วง แต่ท่านทราบหรือไม่ ตัวเลเซอร์เองก็สามารถนำมารักษาผมร่วงได้เช่นกัน ส่วนเลเซอร์ที่ใช้ในการรักษาผมร่วง เราเรียกว่า Cool Laser Hair Treatment ชนิดของเลเซอร์ที่ใช้จะเป็นไดโอดเลเซอร์ ความยาวช่วงคลื่น หกร้อย นาโนเมตร ซึ่งเราพบว่าความยาวช่วงคลื่นประมาณนี้ไม่ได้เกิดความร้อน เพราะฉะนั้นเวลารักษาด้วยเลเซอร์จึงไม่มีการเจ็บปวดหรือรู้สึกร้อนแต่อย่างใด ส่วนกลไกการออกฤทธิ์ในการรักษา ตัวเลเซอร์จะไปออกฤทธิ์ที่ไมโตคอนเดรียของเซลล์เส้นผมทำให้มีการสร้างพลังงาน เอ ที พี มากขึ้น จึงช่วยให้เกิดการนำออกซิเจนมาเลี้ยงเส้นผมมากขึ้น ผมจึงแข็งแรงและเพิ่มจำนวนขึ้น ขนาดโตขึ้น และมีความเงางามมากขึ้น ปัจจุบันการรักษาเส้นผมด้วยเลเซอร์เย็นได้รับความนิยมมากขึ้น เพราะไม่เจ็บตัว ราคาไม่แพง ได้ผลดี ไม่มีผลข้างเคียง และมักใช้ควบคู่กับการรักษาด้วยวิธีอื่น การรักษาเส้นผมด้วยเลเซอร์เย็น สามารถเพิ่มจำนวนเส้นผมได้มากกว่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในเวลา หก สัปดาห์ครับ ฝากไว้นะครับ มีหลายแบรนด์ที่ใช้หลักการรักษาเส้นผมด้วยเลเซอร์เย็นออกมาสู่ท้องตลาด ผมแนะนำว่าให้ท่านพิจารณาให้ดีว่าตัวไหนได้มาตรฐานสากล ตัวไหนยังไม่ได้มาตรฐาน เพราะไม่อย่างนั้นท่านอาจจะเสียเงินฟรีครับ